สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Nimda Variety Channel นะคะสำหรับใครที่ถามถึงข่าวคราวอุลตร้าแมนนะคะ ที่บอกว่าใช้ไม่ถึงปีเจ๊งแล้ว สาม คัน เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่ารถไฟอุลตร้าแมนล็อตนี้เสียจริง สาม คันนะคะ สาเหตุเบื้องต้นพบว่ามีน้ำลงไปในแท้งน้ำมันเครื่องค่ะทำให้เครื่องยนต์ขัดข้อง แต่ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ชี้แจงอยู่นะคะว่ายังอยู่ในประกันตอนนี้กำลังเช็คสัญญารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังด้วยกันค่ะ ข่าวจาก Daily News Online นะคะ ขณะนี้เนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยกำลังเร่งตรวจสอบปัญหาการขัดข้องของรถจักรดีเซลไฟฟ้า หรือว่า Diesel Electric Locomotive หรือว่ารุ่นอุลตร้าแมนนั่นเองนะคะ ในโครงการจัดหาหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าจำนวน ห้าสิบ คันค่ะ วงเงินจัดซื้ออยู่ที่ หกพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทที่การรถไฟได้รับมอบ ยี่สิบ คันแรกนะคะ เมื่อประมาณเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จากกิจการร่วมค้า เอส เอฟ อาร์ นะคะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง Sanfoco International จำกัด และบริษัท River Engineering จำกัดค่ะ และอีก สิบห้า คันนะคะ จะมาอีกแล้วประมาณวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ ซึ่งก็อยู่ระหว่างการทดสอบระบบการใช้งานอยู่ค่ะ เนื่องจากจำนวน ยี่สิบ คันที่ได้รับมอบมาก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อนำไปลากจูงขบวนรถโดยสารและขบวนรถสินค้าจำนวน สิบหก คัน และที่เหลืออีก สี่ คันเนี่ยจอดสำรองไว้ ปรากฏว่าที่นำไปใช้งาน สิบหก คัน มีปัญหาขัดข้อง สาม คันค่ะ ซึ่งก็มีทีมวิศวกรของประเทศจีนและการรถไฟนะคะ เร่งตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอยู่ค่ะ เบื้องต้นก็พบว่าเกิดจากน้ำลงไปในแท้งน้ำมันเครื่องทำให้เครื่องยนต์ขัดข้องนะคะ โดยหัวรถจักรดังกล่าวก็ยังอยู่ในช่วงของการรับประกัน ทางเอกชนผู้ส่งมอบนะคะ จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบแก้ปัญหาให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ในสัญญาก็ได้ระบุถึงค่าปรับเรื่องของความพร้อมใช้งาน โดยการรถไฟเนี่ยก็อยู่ระหว่างพิจารณานะคะ ว่าเอกชนได้ดำเนินการตามสัญญาที่กำหนดไว้หรือไม่ อย่างเช่น หนึ่งร้อย วันจะต้องพร้อมใช้งาน เก้าสิบเอ็ด วันเป็นต้นค่ะ ซึ่งหากไม่เป็นไปตามสัญญาที่กำหนดนะคะ จะต้องเสียค่าปรับให้การรถไฟสำหรับหัวรถจักรที่เหลืออีก สิบห้า คัน ที่จะส่งมอบประมาณวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าการรถไฟยืนยันว่าหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าอุลตร้าแมนเนี่ยเป็นหัวรถจักรคุณภาพสูง ผลิตด้วยเทคโนโลยีทันสมัยจากบริษัท ซี อาร์ อาร์ ซี ซิจูเหยียนผู้ผลิตรถจักรดีเซลชั้นนำของประเทศจีนค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ที่ผลิตจากประเทศเยอรมนีนะคะ มีลักษณะภายในและภายนอกโดดเด่นทันสมัย ใช้โทนสีแดงสลับกับสีเทา จึงได้รับฉายาว่าอุลตร้าแมนนั่นเองค่ะ การรถไฟเองก็ยืนยันว่ารถไฟรุ่นนี้เนี่ยมีสมรรถนะการใช้งานที่ดีกว่าเดิมให้มีความรวดเร็วปลอดภัยมากขึ้นค่ะรวมถึงเสริมศักยภาพการขนส่งทางรางให้กับประเทศไทยเป็นอย่างดีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะแสดงว่าการรถไฟเองก็ยังเชื่อมั่นในหัวรถจักร ซี อาร์ อาร์ ซี นะคะส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นก็คงต้องแก้กันต่อไปค่ะเป็นอีกข่าวหนึ่งที่นำมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะและถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะหวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ